สีสวยนะครับ สองสีอมน้ำเงินอมเขียวสวยนะครับ พลอยน้ำเงิน ไซส์สามกะรัตก็ไม่เล็กนะครับทำแหวนก็สวย เป็นพลอยน้ำเงินเก่า นะครับความแวววาวเราเราเราไม่ได้เปิดไฟนะครับให้ดูจากแสงธรรมชาติ ให้ดูจากแสงธรรมชาตินะครับ พลอยน้ำเงินแท้ ร้านเจเจมส์จันท์นะสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ถ้าสนใจก็รีบสั่งจองได้นะครับเพราะว่าพลอยน้ำเงินไพลิน ตอนนี้หายากกว่าจะเจอไซส์สามกะรัตขึ้นไปนี่ แล้วก็มีก็ราคาแพงนะครับ ต่อไปก็จะหายากเหมือนพลอยแดง น้ำเงินไพลินน้ำเงิน สีสวยนะครับเข้าตัวเรือนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ